สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT PIC on your Post ภาพปังตังมาเพิ่มมูลค่าด้วย Facebook ในมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับพี่ปิ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากล้องสมาร์ทโฟนเนี่ยกับกล้อง DSLR นะคะเขาต่างกันตรงไหนนะคะ ก็คือวันเวลาเราเนี่ยก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะเทคโนโลยีต่างๆ ก็ พัฒนาแบบก้าวกระโดดเช่นกันรวมถึงการถ่ายรูปนะคะ เพราะยิ่งนับวันเนี่ยยิ่งกลายมาเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทุกทีนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยกล้องได้ถูกเอาไปรวมกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนแทบจะต้องพกเอาไว้ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะ ใครๆก็ถ่ายภาพ ใครๆก็อัพภาพนะคะ การถ่ายรูปกลายเป็นสิ่งที่ก็แทบจะแยกไม่ออกทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่ากล้องสมาร์ทโฟนกับ กล้อง DSLR เนี่ยมีจุดต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ การพกพากล้องสมาร์ทโฟนเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ เบาและก็ขนาดเล็กกระทัดรัดกว่ากล้อง DSLR นะคะ ซึ่งกล้อง DSLR เนี่ยจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ การที่เราพกกล้อง DSLR เนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมใช่ไหมคะ ขาตั้งกล้อง เลนส์หรืออะไรอุปกรณ์เสริมจะเยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมด แต่การที่เราใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพเนี่ย เราจะพกพาสะดวกมือถือแค่เครื่องเดียวเลยค่ะ ก็ทำให้เราถ่ายภาพในระยะต่างๆ หรือถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ ได้เลย ต่อมานะคะ เป็นลูกเล่นเกี่ยวกับการถ่ายภาพค่ะ กล้องสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ เยอะแยะเลย ใช้งานได้ง่ายด้วย เพราะว่าแอปพลิเคชันหรือลูกเล่นต่างๆ หรือ AI ที่มาในกล้องของสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วก็สะดวกต่อการใช้งาน แต่กล้อง DSLR นะคะ ก็สามารถปรับอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะเหมือนกัน บางอย่างอาจจะทำงานได้ดีกว่ากล้องสมาร์ทโฟน แต่การใช้กล้อง DSLR เนี่ยก็ต้องใช้ความรู้นะคะในการใช้งานพอสมควรเลย ซึ่ง ยากกว่าการใช้กล้องสมาร์ทโฟน ต่อมาความสะดวกและความรวดเร็วนะคะ สำหรับกล้องสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็คือถ่ายปุ๊บแต่งนิดหน่อยแล้วก็โพสได้เลยไม่ต้องแบบพกอุปกรณ์เสริม ให้หนักหน่วงหรือให้วุ่นวายอะไรเลยนะคะกล้อง DSLR ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้เหมือนกันแต่กว่าจะผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่นในการกว่าจะได้ภาพที่แบบสมบูรณ์แบบ ขึ้นมาแล้วอะค่ะ ก็จะใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์หลายชิ้นพอสมควร ต่อมาในเรื่องของราคาค่ะ กล้องสมาร์ทโฟนคือจ่ายทีเดียวจบเลยเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่มเราก็สามารถได้ภาพปังๆแล้วถูกไหมคะ ส่วนกล้อง DSLR เนี่ยเราต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มอีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น เลนส์เอยขาตั้งกล้องเอยหรือว่าฟิลเตอร์เอย เยอะแยะมากมายมันจะไม่จบในทีเดียวนี่นะคะก็จะเป็นความแตกต่างหรือข้อเปรียบเทียบที่เราเห็นได้ชัดนะคะจากกล้องสมาร์ทโฟนแล้วก็กล้อง DSLR ค่ะ แต่ก็ปิ่นอยากจะบอกว่า2อย่างนี้ก็ไม่ได้จะแทนกัน ได้เสมอไปนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบแตกต่างกันไปนะคะปิ่นจะแนะนำว่าให้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับเราไลฟ์สไตล์การใช้งานของเรานะคะแล้วก็เงินในกระเป๋าจะดีกว่าค่ะแต่อยากจะแนะนำว่าการถ่ายภาพสินค้าเนี่ย ใช้แค่กล้องมือถือกล้องสมาร์ทโฟนนะคะเครื่องเดียวก็ได้ภาพปังๆมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะปิ่นต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ